ของมาส่งครับเก็บปลายทางแปดร้อยบาทครับ
นี่ค่ะ
ครับ
เออ พอดีว่าพวกเราไม่มีเงินทอนนะคะแต่ว่า เราสามารถไปแลกเงินข้างนอกได้นะคะแต่ว่ามันก็จะนานนิดนึงนะคะพี่จะรอได้ใช่ไหมอะ รอไม่ไหว
เอ่อ คือฉันมีธุระต่อค่ะ งั้นเงินทอนฉันให้เป็นทิปแล้วกันนะคะ เป็นค่าที่พวกคุณตากแดดตากลมอะค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
มะเหมี่ยว นี่น้องจะไปโกงพี่เขาทำไมอ่ะ เราก็ไม่ได้ลำบากหรือว่าเดือดร้อนอะไรนี่
โกงอะไร พี่เขาเป็นคนให้ทิปพวกเราเองตอบแทนที่พวกเราไปซื้อของให้ไงอีกอย่างบ้านเขารวยขนาดเนี้ย ทิปแค่สองร้อยบาทเนี่ยขนหน้าแข้งเขาไม่ร่วงหรอกพวกเราเนี่ยจะร่วงก่อน โอ้ เงินเป็นแสนเลยเหรอ
เอาเงินมานี่เลยนะ ต้องเป็นเงินของพี่เขาแน่ๆเลยอ่ะ
แล้วนี่จะเอาเงินไปไหนเนี่ย
ก็เอาไปคืนพี่เขาไง
นี่กูมีผัวเป็นคนหรือมีผัวเป็นควายกันแน่วะเนี่ยทำไมมันโง่ได้ขนาดนี้ เราเก็บได้มันก็ต้องเป็นของเราดิ
งั้นมะเหมี่ยวลองคิดดูนะ ถ้าเกิดว่าเงินเราหายเป็นแสนเนี่ย เราจะต้องเดือดร้อนขนาดไหนอ่ะ
ไอ้ควายนี่เกิดมามึงเคยจับเงินแสนแล้วเหรอเงินในบัญชีของมึงเนี่ยถึงหมื่นหรือยังเหอะ จนแล้วยังเสือกเป็นคนดีอีกมึงก็ลองคิดดูนะว่าถ้าเกิดเงินมึงหายเนี่ย มึงจะรู้ไหมว่ามันหายไปไหนอะ ไปเลยไปขับรถ มานี่ แล้วถ้าเกิดมึงเอาเงินไปคืนเขาอะมึงกับกูก็เลิกกันไปเลย เอื้อ โอ๊ย หิวน้ำ เอ้ย หายไปไหนของมันวะ เอ้า หายไปไหนวะ จะเอาไปช้อปปิ้งของแบรนด์เนมเนี่ย เอ้า มันไปซ่อนไว้ไหน นี่ไง เอ้า เฮ้ย เงินมันหายไปไหนหมดวะ อย่าบอกนะ ว่าไอ้ผัวหน้าโง่มันเอาเงินไปคืนอะ อุ้ย โง่ซ้ำโง่ซ้อน
พี่ครับ อยู่บ้านไหมครับ พี่ครับ
มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
ผมไม่ได้มาส่งของหรอกครับ นี่ใช่เงินของพี่หรือเปล่าครับ เมื่อวานผมเก็บเงินนี้ได้ที่ตรงนู้นนะครับ
เงินของพี่จริงด้วยอ่ะ ขอบใจมากเลยนะพี่ก็นึกว่าพี่ไม่ได้คืนฉันแล้วอ่ะ โชคดีนะเนี่ย ที่น้องเป็นคนเก็บได้อ่ะ อืม พี่ให้เป็นสินน้ำใจที่น้องเป็นคนดีแล้วก็มีความซื่อสัตย์ อุตส่าห์เอาเงินมาคืนพี่อ่ะพี่ให้
ไม่เป็นไรครับ ผมรับเงินนี้ไว้ไม่ได้หรอก ที่ผมเอามาคืนก็เพราะว่าผมไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนอะไรหรอกครับ เออ ผมเอานี่มาให้ด้วยครับ นี่ครับ เงินทอนเมื่อวาน
ขอบใจมากเลยนะ
ไอ้แน็กนี่มึงเอาเงินมาคืนเหรอ กู กูคิดไว้แล้วว่ามึงต้องเอาเงินมาคืนอ่ะ โอ๊ย เพราะมึงโง่โง่โง่แบบนี้ไงมึงถึงไม่รวยสักทีอ่ะกูบอกแล้วไงว่าอย่าเอาเงินมาคืน เป็นไงทำความดีของมึงอ่ะมึงรู้สึกไง รู้สึกจนขึ้นไหมล่ะควาย
รู้สึกดีต่างหากล่ะ
ความดีของมึงอ่ะมันกินเข้าไปได้ไหมที่มึงอยู่มึงกินทุกวันเนี้ยมึงคิดว่าชีวิตมึงสุขสบายแล้วเหรอ อยู่ห้องเช่าราคาถูกๆอดมื้อกินมื้อเนี่ย ถ้ามึงมีเงินแสนนะป่านนี้ชีวิตเราสบายกันไปแล้ว
แล้วถ้าชีวิตต้องอยู่สุขสบาย แล้วในใจต้องเป็นทุกข์อ่ะ เพราะว่าเอาเงินของคนอื่นมาใช้อ่ะ ผมขอไม่อยู่สุขสบายดีกว่า ผมจะต้องใช้เงินแสนที่มาด้วยน้ำพักน้ำแรงของผมเองต่างหาก
แต่กูต้องการความสบายไงกูชอบเงินอ่ะมึงเข้าใจไหมว่ากูชอบเงินกูต้องการเงินอ่ะกูต้องการเงิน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 อ่ะ
โอ๊ยพอ ถ้าในเมื่อคุณชอบเงินอ่ะ ตอนนี้ผมไม่มีเงิน งั้นเราก็เลิกกันเลยดีกว่า ผมไม่ต้องการมีภรรยา ที่มีนิสัยขี้โกง สามารถใช้เงินของคนอื่น แล้วนอนหลับอย่างสุขสบายได้หรอก
เอองั้นเราก็จบกันไปเลย ห้องก็เป็นห้องของกูมึงไปเก็บข้าวของแล้วก็ใส่หัวออกไปได้เลย รถมอเตอร์ไซค์ก็เป็นรถของกู มึงเตรียมหางานใหม่เลย คนความคิดแบบมึงอะ ไม่มีทางรวยหรอกไอ้กระจอก
ไม่ได้อะ ถ้าผมไม่มีรถมอเตอร์ไซค์ แล้วผมจะทำมาหากินอะไรอะ
เรื่องของมึงดิกูไม่รู้แล้ว
คนสวยครับ เมื่อกี้พี่ได้ยินว่าชอบเงินอ่ะ มากับพี่ไหมครับ พี่มีเงินให้หนู จนสุขสบายไปทั้งชีวิตได้เลยนะ
ลาก่อนนะไอ้พวกกระจอกฉันขอตัวไปใช้ชีวิตสุขสบายบนกองเงินกองทองของฉันก่อน และฉันจะแวะมาดูถูกแกบ่อยๆ
คุณผู้หญิงครับ มอเตอร์ไซค์คุณผู้หญิงเนี่ยเดี๋ยวผมจะขับไปให้นะครับ คุณผู้หญิงนั่งตากแอร์ในรถจะดีกว่านะครับ
ขอบคุณค่ะ
น้องคะ น้องคนส่งของคะ เข้ามาหลบฝนในบ้านก่อนไหม คือ ฉันมีข้อเสนอหนึ่งให้คุณนะคะ ที่บริษัทฉัน ขาดคนดูแลบัญชีอ่ะ ฉันอยากได้คนที่ มีความซื่อสัตย์แล้วก็สุจริต ฉันว่าคุณสมบัติอันนี้คุณผ่านนะ เงินเดือนก็ประมาณ ห้าหมื่น คุณสนใจที่จะมาทำงานตำแหน่งนี้ไหมคะ
สนใจครับ
งั้นเดี๋ยวรายละเอียดเราไปคุยข้างในกันไหมคะ
ได้ครับ
เชิญค่ะ
ขอบคุณนะครับ
พี่แน็ก พี่แน็ก หนูโดนมันหลอกอ่ะ มันเอาหนูไปทิ้งไว้กลางทาง แล้วมันก็ให้เพื่อนของมันขโมยรถมอเตอร์ไซค์เราไปแล้วอ่ะ จอดทำไมเหรอคะ
พี่มีของขวัญจะเซอร์ไพรส์คนสวยอะจ๊ะ พี่เห็นว่าคนสวยชอบเงินไม่ใช่เหรอ ไปดูที่ฝากระโปรงท้ายสิ
เฮ้ย มีของมาเซอร์ไพรส์ด้วยเหรอคะ อุ๊ย น่ารักอะไปดูกันนะ
เชิญครับ
เปิดสิคะ มีอะไรจะเซอร์ไพรส์เนี่ย
มีสิครับคุณผู้หญิง อยากรู้ไหมครับว่าคืออะไร
อะไรเหรอคะ
กูก็จะขโมยรถมึงไงอีโง่ โดนหลอกเว้ย
กรรมการ ไอ้เลวทำไงดี ทำยังไงดีอะพี่แน็ก แต่เมื่อกี้หนูได้ยินว่าพี่จะได้เงินเดือนห้าหมื่นหรอ เรากลับมาคืนดีกันนะ นะ
ไปเลยครับ
มึงกลับออกมานี่เลยนะ
Action Project.